ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ พี บี แอร์ สายการบินแสนสบาย
คุณลุงคะที่นี่เขาจะมีกฎหมายตราสามดวงฉบับจริงให้เราได้ชมจริงๆเหรอคะ
ลุงคิดว่ามีนะเพราะว่าที่พิพิธภัณฑ์ศาลไทยและ หอจดหมายเหตุเนี่ยเขาจะเก็บวัตถุโบราณของเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องศาลสถิตยุติธรรม แล้วก็คงมีการจำลองศาลจริงๆเนี่ยไว้ที่นี่ด้วย แต่ว่าเอ๊ะ โป้งเขาอยากจะเห็นศาลจริงๆศาลที่จำลองศาลจริงๆเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยโป้งไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่ครับป้องไปหยิบอันนี้มาให้
อ่า อ๋อเอกสารแนะนำสถานที่อืมก็ดีเหมือนกันนะจะได้รู้ที่มาที่ไปของที่นี่
พี่บิวป้องว่าเราเดินไปอ่านไปดีไหมป้องอยากเห็นห้องพิพากษาคดีแล้วเราไปกันเลยไหมครับคุณลุง
ไปดิไป
ศาลจริงๆเป็นแบบนี้เหรอครับคุณลุง
นี่เป็นห้องจำลองของศาลแบบโบราณ หลังจากปฏิรูประบบศาลในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ศาลจริงๆก็มีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
หืมบรรยากาศดูเป็นทางการน่าเกรงขามจังเลยนะคะและถ้าเกิดนี่มีการพิจารณาคดีความจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะ
คุณลุงครับต้นเคยได้ยินคำว่าอัยการอัยการคืออะไรเหรอครับคุณลุง
ในศาลเนี่ยนะนอกจากจะมีผู้พิพากษามีโจทก์มีจำเลยแล้วเนี่ย โจทก์กับจำเลยเนี่ยก็จะแต่งตั้งผู้รู้ทางกฎหมายเป็นตัวแทนในการว่าความ เมื่อเป็นตัวแทนของแผ่นดินก็คือคดีนั้นรัฐ หรือแผ่นดินเป็นเจ้าของเรื่อง ไม่ว่าจะฟ้องเขาหรือถูกฟ้องก็ตามทนายของแผ่นดินเนี่ยเราก็เรียกว่าอัยการ
ถ้าลูกหนี้ไม่ยอมใช้หนี้เราก็ไปแจ้งความกับตำรวจส่งเรื่องให้อัยการฟ้องศาลได้สิครับไม่ต้องจ้างทนาย
อืมไม่ได้หรอกโป้งอัยการเนี่ยนะจะเป็นตัวแทนการรับคดีความเนี่ยก็ต่อเมื่อรัฐเป็นโจทก์หรือว่าจำเลยเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นคดีแพ่งอย่างเช่นการเรียกร้องค่าเสียหายหรือว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งทำตามสัญญาที่เราให้ไว้เนี่ยอย่างนี้ก็ต้องไปฟ้องต่อศาลแพ่งโดยตรงเอาเองนะ
อืม
โป้เคยอ่านหนังสือเขาบอกว่าศาลมีศาลชั้นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาแต่ละศาลแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
ศาลชั้นต้นเนี่ยก็คือศาลชั้นที่หนึ่งส่วนศาลอุทธรณ์หรือว่าศาลฎีกาก็คือศาลชั้นที่สองชั้นที่สามขึ้นไปไงล่ะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
พี่บิวเนี่ยเขาล้อเล่นแต่ว่ามันมีนัยยะที่ถูกต้องอยู่เหมือนกันนะ ก็คือเวลาที่คนเขาฟ้องร้องคดีความกันเนี่ยก็จะมาเข้าศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นก็จะเป็นศาลที่ตัดสินคดีพิจารณาคดีแต่ถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่พอใจโจทก์หรือจำเลยไม่พอใจบอกยังไม่ได้รับความยุติธรรม ก็อุทธรณ์เรื่องเข้าไปยังศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ตัดสินพิจารณาคดีถ้าคู่ความคนใดคนหนึ่งยังไม่พอใจอีกขึ้นไปถึงศาลชั้นที่สามเรียกว่าศาลฎีกา แต่พอศาลฎีกาตัดสินเสร็จเนี่ยต้องถือว่าเป็นเด็ดขาดแล้ว
แล้วทำไมต้องมีศาลเยอะแยะด้วยล่ะครับคุณลุงทั้งศาลแพ่งศาลอาญาและศาลจังหวัด
อืม
อืมพี่บิวว่านะถ้าเกิดคุณลุงตอบคำถามเนี้ยต้องมีคำถามอีกเยอะแยะตามมาแน่เลยถ้างั้นคุณลุงคะบิวขอหยุดพักไปหาตัวช่วยก่อนนะคะ
ได้สิ เอ๊ะว่าแต่โป้ง พี่บิวเขาหมายถึงอะไรไอ้ตัวช่วยอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เออ
ร่วมสนับสนุนรายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด